สวัสดีค่ะมื้อนี้สิเฮ็ดผัดไทย แม่สั่งให้พี่ตะส่งไอ้หมี่โคราชมาให้เปิดเด้อ มาจะผัดไทย
หนูอยากเปิดหนูอยากเปิด
อ่ะเปิดเลยค่ะ เปิดเลย ในกล่องมีอะไรบ้าง
หนูอยากทำ
SME Shipping ลูกชายส่งหมี่โคราชมาให้ ใช้บริการ SME Shipping 5 วัน 5 วันถึงต่างประเทศ 5 มื้อฮอดต่างประเทศค่ะ อยู่เมืองไทยเขาอยากส่งมา สวีเดนก็ได้พี่น้องแล้วเห็นข่อยกินครั้งที่แล้วแล้วอยากกิน ก็เลยให้น้องตะส่งมาให้ บริการเขาดี5 มื้อก็ฮอดบ่ได้เสียค่าบริการ ที่เขามาส่งฮอดหน้าบ้านเขาไม่ได้เสียค่าบริการอีหยังส่งเสื้อผ้า ส่งของอยู่ของกินได้หมดพี่น้อง บ่ได้เสียค่าเอกสารอีหยังเขาจัดการให้เขาเรียบร้อยหมดส่งถึงบ้านเรียบร้อยเลยเจ้าค่ะ มันเปิดดูมีอะไร อันนี้จะหั่นผักรอ เดี๋ยวครั้งต่อไปให้ส่งไอ้นั่นมาให้น้องหนูนา ส่งอาหารที่น้องหนูนาชอบอะเนาะจะผัดไทยให้ผัวกิน แกเห็นเรากินครั้งแรก แกเห็นเรากินครั้งแรกแกอยากกิน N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  อุ้ย ออกมาดูสิยังไงเห็นไหม บอกแล้ว มาที่นี่เราจะผัดกินผัดหมี่โคราช อยากกินมาก คิดถึงอาหารไทย ก็ได้กินแพ็คเขาก็แพ็คของอย่างดีนะคะ5 วันถึงสวีเดน ค่าส่งก็ไม่แพงเท่าไหร่อยากกิน ข่อยสั่งประจำพี่น้องข่อยลูกข่อยส่งมา เป็นเสื้อผ้าเป็นอีหยังจังเสีย ส่งมาได้ นะคะ เขาแพ็คของดี เขา ส่งฮอดบ้านเฮียนเขากักเคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อกไป5 วันถึง สิผัดมีแล้วเด้อบัดทีนี้ ต่อไป ค่ะต้องลองใส่บริการเขาเจ้าเบิ่งเด้อนี่ SME Shipping
SME Shipping.
E Shipping ลองใส่บริการเขาเจ้าเบิ่งแม่หนูนะสิค่ะ มีโคราชกินไปค่ะ ถ้าแม่นเขาเจ้าส่งบอกหอยมาได้ก็เสียส่งบอกหอยไป ต่อไป ที่จะผัดให้เธอกิน ครั้งแรกที่เธอจะได้กิน ครั้งแรกที่เธอจะได้กินอ่ะป๊าป๊า เอาออก เล็กเอาออก
Kolla, jag har en rumpa.
สุดไทยผมได้จะกินผัดไทยผัดหมี่โคราชจะใส่สุดไทยไปแล้วเนาะพี่น้อง ใส่ผักอันนี้น้ำเลย
What is that?
อะไรคะ โอ้
Din rumpa.
ใส่ผักเยอะๆผัดหมี่โคราชโอ้ยคิดฮอดเมืองไทยก็ได้กินพี่น้องเอ้ย
Och blöja.
ให้ลูกส่งมาให้พระเจ้าบริการดีมาเคาะประตูฮอดบ้านเลย เสื้อผ้า สั่งเสื้อผ้ากับ ให้หลานส่งมาให้ก็ส่งให้เขาส่งมาให้เขาเจ้าบริการดีพวกเจ้าลองใส่เบิ่งเด้อ หามือก็ฮอดสวีเดน
Pappa, jag ska se vad fika
โอ้ย จะเป็นพวกเจ้าสั่งบักหอยได้ก็สิสั่งฮอดบักหอยพุ่นละมาให้ มาจากเมืองไทย จะผัดไทยกิน ใส่ผักเยอะๆ อุ้ยเหมือนหั่นให้หมูกินเลย เออหน้าตาของแม่หนูนาทำอาหารออกมา เห็นหน้าตาแบบนี้อร่อยเลยค่ะ
Oh, sun kom.
ฮะมีแดดใช่ไหม เออ
Sunny. Bella, solen kommer nu.
Den här solen.
แดดมาแล้วแดดมาแล้วพี่น้องมึงเด้อ ประมาณนี้ ผัดไทย ใส่ผักหลายๆ ใส่ชุดไทยผมได้พี่น้อง มันเข้ากับบรรยากาศผัดไทยนะคะ เอาพริกปาปริก้าให้แม่หน่อยน้องหนูนาค่ะ เอาพริกปาปริก้าให้มาม่าหน่อยเร็ว น้องนา
Huh?
ป้า give me paprika หน่อย อ่ะ can you cook
How many you want?
Okay, อ่ะ can you cook now? Can you cook now?
Same you see you want อ่ะ ผัดหมี่โคราช พูดดิ
Cola.
ผัดหมี่โคราช
Är från Korat?
ได้กินอาหารไทยแซ่บเลย โอ้ยหอม ใส่ไข่หน่อยไหม You want egg? เอาไข่ไหม
Put the egg inside då.
You want? เอามา Give me egg. Vänta lite bit. Wait little bit. ไม่ใส่น้ำมัน โอ้ย ผัวอยากกินผัดหมี่โคราชพี่น้องเอ้ยผัวก็อยากกินผัดหมี่โคราช ให้ลูกชายส่งมาให้จากเมืองไทย ป๊าป๊า มาผัดเส้นเร็ว กินให้มันอร่อยสะใจเธอเลยนะ
What you cook?
ผัดหมี่โคราชพูดผัดหมี่โคราช
Mm.
ดู Same you like you want to eat
Noodle.
ผัดหมี่โคราชเซ
But Nicolas.
Put
Where?
you don't put oil นะไม่จะไม่ใส่น้ำมันนะคะ สิบ่ใส่น้ำมัน
Ja.
Kommer.
Det är så.
มันมีอันนี้ของมันมาเรียบร้อยแล้วค่ะผัดหมี่โคราช Papa can you explain English if you want, if they want you can go to EMS
SME shipping.
SME shipping
SME shipping.
E shipping
And they send.
Send แค่มีของไปให้เขา มีของไปให้เขาเขาแพ็คให้เราอย่างดีส่งมาได้เลยอาศัยไข่แบน อันนี้ให้ลูกชายส่งมาให้
<laughs> Butter knives.
Put that โอเค
Okay, give me one.
อันนี้ก็ได้
No, it looks silly.
จะชอบใส่ผักเยอะๆหน่อยนะคะ นี่ใส่ผักอันนี้ด้วย ผักแป้น ผักแป้นบ้านเฮา
Campaign.
มันมีน้ำซอสให้มันเรียบร้อยให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว Little bit yes wet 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 little bit โอเค ดูสิ ดูเลยดิไป ศูนย์ มา ผัดหมี่โคราชโอ้ย หอม หอมหอม หอมมาก ใส่อันนี้หลายๆนะพี่น้อง ใส่ผักเยอะๆใช่ไหมป๊าป๊า
Mm.
ผักแป้นก็ไม่ได้กินหรอกค่ะ อยากกินอาหารไทย สบายสบายสะดวก เคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อก5 วันได้กินซ้ำ ญาติที่บักนกตะส่งเขาเที่ยวหอดส่งของไปให้เขาเจ้าส่งเจ้าของไปให้เขาเจ้าพี่น้องเอาแต่ที่อยู่ให้ ส่งแต่ของให้เขาเอาที่อยู่ให้เขาเขาส่งให้เขาฮอดสวีเดนตักเลย เห็นปะ น่ากินมากเลยอ่ะ ปะโอเค ใส่ผักหน่อยนะ อ่ะ yes นั่นแหละ ใส่พริกหน่อยอ่ะ ผักหลายๆอย่างเซ่พี่น้อง เดี๋ยวใส่หัวหอมอีกก็ได้นะคะเนี่ย มันมีสีสันน่ากินหน่อย เนี่ยโอเคเลย อยู่ไร กะเหล็ก ปะปะ มอ yes อย่างนั้นแหละ yes คลุกให้ก็เข้ากัน มันก็เป็นอย่างนี้แหละใส่ผักเยอะๆหน่อย แต่ว่าเม็ดข่อยใส่ผักหลายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยหอม โอ้ยน้ำตาแตก น้ำซอสมันหน่อยเอาน้ำใส่ไปนิดนึงเนาะ อันนี้ผัดเส้นโคราช ถ้าตาเขาเฮ็ดผัดไทยเขาอยู่เมืองนอกเขาก็ เป็นน้ำซอส เองเลย หอม แซ่บแล้วเนาะบัดทีเนี่ย เขาจะเอาเฮ็ดใส่ถ้วยน้อยๆเนาะ โอ้แซ่บๆพี่น้อง เอาให้ผักนิ่มสักนิดนึง อร่อยมาก ขนาดต่อยๆปากชื่อก็อร่อย น้ำซอสอร่อยอร่อย เผ็ดเผ็ด หอมน้ำพริกเผา เดี๋ยวก่อนนะคะให้อันนี้มัน ผัก นิ่มแป๊บหนึ่ง โอ้ย เส้นมันนิ่มแล้วนะคะเส้นมันนิ่มดีแล้วดิ เพราะว่าน้ำจิ้มน้ำเขาเฮ็ดออกมาได้พอดีอยู่ได้พอดีแซ่บพี่น้องแต่แม่หนูนาอยากให้ผักมัน เละไปจักหน่อยให้มันนิ่มไปจักหน่อย กินกับตำบักกัว ไป เอาให้ผัวกินก่อน เส้นไม่ได้แข็งนะคะ เนี่ย เส้นไม่ได้แข็งเจ้าค่ะ นิ่มเนี่ย อุ้ยเส้นไทยแท้ๆพี่น้องเอ้ย มันคือเฮ็ดตอนไปเป็นเด็กน้อยนักเรียนแต่น้อยนะกินผัดเส้นนี่เนาะ ผัดหมี่โคราชจ้าอยากกิน สั่งโหลดจากเมืองไทยเขา เอาให้ผัวกินก่อน ผัวไปลองมักอันนี้ เรามักหอมแดงแอนเดียด หอมแดงหอมขาว เราซิมก็ได้พี่น้องเราสิเป็นจังไดเราสิกินแซ่บคือข่อยบ่ น่าทานไหมคะ กินแซ่บคือข่อยบ่เนาะสวยนะ ปะปะปะ เอาชิมดิ มากินตรงนี้เร็ว ที่เธออยากกิน
Mm. แซ่บ
ผัดหมี่โคราช
ผัดหมี่โคราช
ได้กินแล้วเด้อ หอมอร่อย โอ้เข้าปากคำใหญ่สิ
Mm.
น้องนากินไหม กินผัดเส้นกับพ่อมาเร็ว มาชิมดูสิ มาชิมผักเส้นกับ พ่อ
Kom och smaka.
เร็ว
Bella.
อิซาเบล มากินไหม
Här.
Nej!
Smaka.